ดวงคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะมีแฟนเป็นเศรษฐีหรืออาจจะถึงขั้นมหาเศรษฐีได้เลย
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาดูดวงคนที่เกิดราศีพฤษภนะครับประจำเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2564 กันนะครับว่าคนที่เกิดราศีพฤษภในตุลาคมปี 2564 เนี่ยมีแนวโน้มนะครับที่จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับก็ดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางเฉยๆนะครับก็ที่เหลือเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของแต่ละบุคคลนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 15 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะครับคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ย ก็ เป็นคนเก่งอยู่แล้วนะครับดวงชะตาเดือนนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเริ่มที่จากตัวตนวาสนาของคุณใน เดือนนี้นะครับวาสนาของคุณในเดือนนี้เนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะครับมีโอกาสที่จะได้ทำงานมากกว่า1งานนะครับมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายงานมากขึ้นนะครับ2ไม้เท้าเนี่ยก็คือมีโอกาสที่จะขยับขยายงานนะครับบางคนอาจจะ ทำงานอยู่แล้ว1อย่างนะครับอาจจะขยับขยายไปเป็น2อย่างหรือบางคนที่ทำมาค้าขายอยู่แล้วนะครับก็อาจจะขยับขยายไปจับธุรกิจตัวอื่นนะครับบางคนที่ทำอยู่อาชีพเดียวก็จะหาอาชีพมาทำเพิ่มถามว่าทำได้ไหม ทำได้นะครับทำได้แล้วก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีทำได้ค่อนข้างเจ๋งทำได้ค่อนข้าง เยี่ยมมากๆด้วยนะครับ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการเงินนะครับได้ไพ่ King of Swords หรือไพ่ King ถือดาบนะครับใบนี้ บอกให้ ใบนี้ ไพ่ King ถือดาบเนี่ยไม่ใช่ไพ่เสียนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าไพ่ถือดาบเนี่ย คือถ้าไปดูบางสำนักบางที่หรือบางอาจารย์เนี่ยคือผมก็เคยเรียนมานั่นแหละบางที่อาจจะบอกว่าไพ่คิงถือดาบเนี่ยเป็นไพ่เสียแต่จริงๆเท่าที่เก็บเคสมาไม่ใช่ไพ่เสียนะครับไพ่คิงถือดาบเนี่ยคือจะเหนื่อยกว่าคนอื่น การที่จะได้เงินการที่จะรับทรัพย์รับโชคลาภรับอะไรคุณจะเหนื่อยกว่าคนอื่นถ้าเปรียบเทียบไม่เห็นภาพนะครับเทียบกับ King of Pentacle แล้วกัน King ถือเหรียญนะครับคือเหนื่อยกว่าเขาเหนื่อยกว่าเขา แต่ถามว่าได้เท่ากันไหมอันนี้อยู่ที่แต่ละคนนะเพราะว่าสเกลการทำงานของคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยไม่เท่ากันนะครับบางคนมีธุรกิจเป็นร้อยล้านอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็คือเป็นของคุณบางคนมีธุรกิจ10ล้าน1ล้านหลักแสนก็จะต่างกันนะครับแต่การได้มาเนี่ยถ้าคิงถือดาบขึ้นตำแหน่งนี้ มีโอกาสได้นะครับแต่คุณต้องเหนื่อยต้องภาคเพียรต้องเจออุปสรรค ปัญหาต่างๆก่อนนะครับ ก็คืออยู่ที่ว่าเราสู้ไหมเราทนไหมถ้าเราสู้เราทนก็ โอเคสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับสำเร็จได้ง่ายๆขออภัยนะครับ สำหรับ เรื่องเพื่อนเรื่องวงสังคมนะครับได้ไพ่พระฤาษีได้ไพ่ Hermit นะครับก็คนในวงสังคมเนี่ยไม่ค่อยก่อความวุ่นวายให้คุณสักเท่าไหร่นะครับเรียกได้ว่าคนในวงสังคมของคุณเนี่ย เป็นเพื่อนที่ดีนะให้ความรู้ให้คำปรึกษาได้แต่ถ้าเรื่องเงินอย่าไปขอนะครับเพราะเขาไม่ได้ช่วยเรื่องนี้นะครับไพ่พระฤาษีขึ้นในตำแหน่งเพื่อนวงสังคมปรึกษาได้ทุกอย่างปรึกษาได้ ครอบจักรวาลยกเว้นแค่เรื่องเดียวอะเรื่องเงินนะครับฉะนั้นเนี่ย ก็ถ้ามีปัญหามีอะไรเนี่ยปรึกษาเพื่อนได้แต่ว่าก็ อย่ายืมเงินเท่านั้นเองนะครับต่อมาเรื่องครอบครัวนะครับได้ไพ่8ไม้เท้านะครับเรื่องในครอบครัวเรื่อง ญาติพี่น้องนะครับก็มีโอกาสที่จะขยับขยายกิจการงานนะครับถ้าใครที่ทำงานกับคนในครอบครัวเนาะเป็นกงสีเป็นอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะเติบโตขยายกิจการงานในครอบครัวนะครับถือว่าค่อนข้างดีนะครับไพ่ใบนี้ขึ้นในตำแหน่งครอบครัวแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานกับคนในครอบครัวเนี่ยก็ อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับแต่ถ้าใครทำงานกับบริษัทที่บ้านหรือว่าเป็นกงสีหรือธุรกิจครอบครัวเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับมีโอกาสที่จะเติบโตได้มากยิ่งขึ้นนะครับ การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับก็ได้ไพ่2ถ้วยนะครับไพ่2ถ้วยเนี่ยบ่งบอกถึงเรื่องความรักนะครับเน้นเรื่องความรักนะครับคุณกำลังจะเจอกับคู่แท้ของคุณคุณกำลังจะเจอกับคู่ที่ดีสำหรับคนที่โสดสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับความรักของคุณเนี่ย2ถ้วยนะจะหวานชื่นจะมีความรักดีๆ มากไปกว่าเดิมนะครับสามารถปรับความเข้าใจได้แล้วก็ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในความรักของคุณนะครับเรื่องอุปสรรคปัญหาเกิดไพ่ Tower ขึ้นมานะครับก็ ไพ่ Tower เนี่ยถ้าขึ้นอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ย สิ่งแรกเลยนะครับสิ่งแรกเลยที่ต้องระมัดระวังเนี่ยก็คือการ ขับรถหรือว่าการใช้ยวดยานพาหนะต่างๆนะครับเวลาจะขึ้นรถลงเรือหรือทำอะไรเกี่ยวกับยวดยานพาหนะเนี่ยให้คุณระมัดระวังนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องยวดยานพาหนะ ข้อที่2นะครับถ้าเกี่ยวกับ The Tower เนี่ยก็คือเวลาจะ เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยก็เช็คอะไรต่างๆให้ดีก่อน นะครับ แล้วก็ข้อที่3นะครับท้าทาย ก็คือ ให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บตัวนะครับระมัดระวังเรื่องการเจ็บตัวในเดือนนี้นะครับจะทำอะไรเนี่ยก็ save ตัวเองนิดนึงก็แล้วกันนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภเนาะโอเค ต่อมา เรื่องคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญานะครับเชื่อว่าหลายคนชอบมากถ้าเป็นคนโสดเนี่ยบอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะมีแฟนเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเลยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะมีคนรวยมีคนมีฐานะเข้ามาจีบเข้ามาชอบเข้ามาคุยด้วยนะครับคือ King of Pentacle เนี่ย ที่สุดแล้วนะครับของความร่ำรวยคือถ้าเขาเข้ามาเนี่ยก็ลองเปิดใจดูเนาะนะครับไม่เสียหายหรอกสำหรับคนที่ มีแล้วคนที่มีแฟนอยู่แล้วทำไงอ่ะคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยก็บอกได้เลยว่ามีโอกาสนะที่แฟนคุณเนี่ยจะเติบโตขึ้นจะร่ำรวยขึ้นหรือใครที่ทำธุรกิจกับแฟนก็มีโอกาสที่จะร่ำรวยขึ้นนะครับธุรกิจขยับขยายอ่ะว่าอย่างนั้นก็แล้วกันนะสำหรับคนที่ทำธุรกิจกับ แฟนนะครับ เรื่องของสุขภาพ นะครับเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีสิ่งที่น่าห่วงเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าใครที่มีเด็กอยู่ในบ้านเนี่ยก็คือพวกเด็กหรือคนที่มีอายุน้อยๆเนี่ยก็ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนิดนึง นะครับ ต่อมาในเรื่องของ การประสบความสำเร็จนะครับได้ไพ่เด็กถือดาบเด็กถือดาบเนี่ยป่วนนะครับใช้คำว่าป่วนนะครับเด็กถือดาบขึ้นในตำแหน่งนี้เนี่ยอย่าไว้ใจลูกน้องบริวารนะครับอ่ะนี่ไปนี้เด็กถือดาบ เด็กถือดาบเนี่ยขึ้นในตำแหน่งนี้เนี่ยอย่าไว้ใจลูกน้องบริวารนะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ย สำคัญเป็นความลับของบริษัทความลับของธุรกิจความลับของการงานอย่าไปบอกมันนะครับมันอันตรายนะครับ คือเด็กถือดาบเนี่ยเท่าที่ผมเก็บเคสได้มาเนี่ยก็ มันแสบอะมันปวดแล้วมันก็ขายความลับอะไรพวกนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับแล้วก็ระมัดระวังคนที่มีอายุน้อยกว่าแต่เหลี่ยมจัดไว้ด้วยนะครับให้ระมัดระวังนะแต่อย่าไป เริ่มก่อนเราอย่าไปเริ่มก่อนนะครับ ให้เราป้องกันตัวดีกว่า ต่อมาในเรื่องของการงานนะครับในเรื่องการงานเนี่ยได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้านะครับราชินีถือไม้เท้าเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าเรื่องการงานเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะครับจะเติบโตขึ้นถ้าใครคิดจะวิ่งเต้นคิดจะ ขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไปหาคนที่ มีลักษณะแบบราชินีถือไม้เท้านะครับก็คือจริงจังนะครับแต่ลึกๆข้างในเนี่ยเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีนะแต่บุคลิกภายนอกเขาเนี่ยค่อนข้างจริงจังนะครับเรียกได้ว่าแข็งนอกอ่อนในนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมเก็บเคสใหม่ๆเก็บเคสดูดวงใหม่ๆเนี่ยก็คือจะทายว่าให้ไปหาผู้หญิงนะครับก็ได้นะครับแต่พอเก็บเคสมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลักร้อยหลักพันขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยบอกเลยว่า มีโอกาสที่จะเป็นผู้ชายในบางครั้งนะครับก็คือไปหาผู้ใหญ่ผู้หญิงเนี่ยบางทีแนะนำไปบางคนก็ถามว่าเอ้ยถ้าเป็นผู้ชายลักษณะนี้ได้ไหม แล้วเขาก็มาบอกทีหลังว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้เขาก็ช่วยนะแต่ว่าลักษณะประมาณนี้เลยก็คือ ภายนอกเนี่ยดูเข้มแข็งดูแบบโหโคตรลุยอ่ะแต่ภายในคือเป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ย คือผมจะพยายามไม่ทายเกี่ยวกับ เรื่องเพศนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยได้ไพ่ Queen of Wands เนี่ยเป็นผู้ชายมาช่วยเราก็มีนะครับหรือบางทีได้ไพ่ King of Wands เนี่ยเป็นผู้หญิงมาช่วยเราก็มีนะครับแต่ลักษณะคือจะคล้ายๆกันก็คือเป็นคนที่บุคลิกเข้มแข็งในภายนอกแต่ภายในเนี่ยจิตใจอ่อนโยนนะครับจะประมาณนี้เนาะ ต่อมาเรื่องโชคลาภได้ไพ่ The Emperor นะครับก็ มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากคนสูงวัยนะครับใช้คำว่าคนสูงวัย ต่อมาสุดท้ายนะครับอุปสรรคปัญหาอันตรายที่ต้องระวังนะครับ ได้ไพ่ The Chariot นะครับก็ ระมัดระวังเรื่องการเดินทางจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยก็ save ตัวเองหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภเนาะก็ไม่มีอะไรจะเตือนมากมายฮะก็คือระมัดระวังแค่เรื่องการเดินทางการใช้ ยวดยานพาหนะให้ดีเท่านั้นเองนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ